คุณแม่สุมนบอกไปดีกว่ากลัวใช่ไหมคะขอบคุณนะคะคุณแม่สุมนขอบคุณนะคะ
คุณหัวเว่ยวายห้าไลฟ์สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
คุณป้าบันเทิง คุณป้าบันเทิงสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณป้าบันเทิง ขอบคุณมากครับ คุณอาภามิน
คุณอาแม่พามิ้นสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคือปุ้ยอ่ะแค่จะบอกว่าเพื่อนๆเขามาสัมภาษณ์แล้วเขาถามลุงว่า
อืม
จากการที่เห็นลุงก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าเป็นแต่ก่อนๆเนี่ยจะมียูทูบเบอร์มากกว่านี้ตอนนี้อ่ะเราก็เป็น ด้วยความที่ในเรื่องราวใน ประเทศเราเนี่ยมันก็มีเรื่องอื่นๆหลายคนก็ไปให้ความสนใจในเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูจะเห็นเท่าที่เห็นกันอยู่ ลุงก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ได้บอกว่า มันเหลือน้อยไม่ใช่มันจะเหลือมากเหลือน้อยพูดไปแล้ว
อืม
FCTP เหลือมากเหลือน้อยกูก็จูงมือกันไปเท่านี้แหละใช่ไหมคะแล้วลุงเขาก็พูดตามปกติไม่ได้แสดงออกถึงสีหน้ากิริยา
ใช่ ถูก อืม
ระบบอาชญาวิทยาจากที่ปุ้ยมองเห็นลุงปุ้ยมองเห็นว่า ลุงปกติมากนะคะ
อืม
พูดเป็นตามปกติไม่ได้บอกว่า ผมต้องพูดดีเพื่อให้คุณมาชื่นมาชอบมารักมาออกโชว์ไม่ใช่ลุงเขาไม่ได้ทอล์กโชว์
อืม
ลุงเขาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดเขาบอกเมียเขาไว้แล้วเมียเขาคือป้าแตนยิ้มหวานเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่า ขอลุงพูดในสิ่งที่ลุงอยากจะพูดถูกไหมคะเขาก็อธิบายไปบอกว่าทีเนี้ยเราทำบุญตรงนี้ครับทุกช่วงที่เราจะไปห่มพระธาตุ
ใช่
แล้วก็ พี่ที่เป็นนักข่าวเขาก็ถามว่าที่จะมีคนไทยใช่ไหมจริงๆพี่เขาพูดภาษาอังกฤษกับนักข่าวผู้ชายด้วยที่เป็นช่างกล้องมีช่างกล้องหลายท่านนะคะทีนี้เขาถามว่าแล้วลุงรู้สึกว่าการที่ลุงเนี่ย
อืมอืม
มีช่องมียูทูบเบอร์อยู่ใกล้ตัวเนี่ย มันเป็นการได้เปรียบไหมลุงเขาก็อธิบายว่า ผมถือว่าไม่ใช่เป็นการได้เปรียบ ลุงบอกว่าไม่ได้เป็นการได้เปรียบแต่เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะให้แสดงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วลุงก็อธิบายว่าถ้าหากว่ามันเป็นสื่อหลักเนี่ย
อืม
เขาก็จะดูกัน ช่วงเวลานานๆถูกต้องไหมคะเหมือนที่เราดูแต่เรายูทูบเบอร์ที่ถ่ายทำไปบางห้องเขารู้จักไม่รู้จักเข้ามาปุ๊บเขาก็จะดู3นาที5นาทีไปเพราะฉะนั้น
อืม
แต่อย่างน้อยๆในสิ่งที่ลุงพูดปุ้ยอันนี้ปุ้ยเสริมในส่วนของลุง
อืม
อย่างน้อยๆเขาก็ได้เห็นในสิ่งที่ มันเป็นจริงถ้ายายบอกว่า
ใช่
มึงพูดโกหก เพราะว่าไม่จริงหรอก8นาทีที่มึงทำเนี่ยมึงเมคขึ้นมา
อืม อืม
ปุ้ยก็จะย้อนถามกับยายในการที่ยายเอาภาพเขามาเสมอๆแล้วยายก็นั่งดูเป็น FC ตัวยงของ ทุกๆช่องดังนั้นน่ะ ยายบอกว่าเขาโกหกใช่ไหมแสดงว่าที่ยายไปบอกว่าบ้านมันเหมือนสลัมจริงๆบ้านเขาเหมือนสวรรค์วิมานใช่ป่ะ
อืม
อันนั้นเขาโกหกยายใช่ไหม
อืม
ยายพูดอย่างนี้ใช่ป่ะถ้ายายบอกว่าดูมันสิ
อืม ใช่
กินอะไรเสร็จแล้วก็วางแล้วก็ไม่ล้าง ยายบอกว่าเขาโกหกใช่ไหมแสดงว่าจริงๆเขาล้างเก็บเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแต่เขาต้องเอา8 นาทีเอาจานมาวางกองให้มันสกปรกเพื่อให้ยายดูว่าให้ยายดูงี้เหรอ
อืมอืม
ยายเอาไงยาย double standard ดิยายอย่างงงไปพูดกับยายกูต้องใช้ศัพท์แบบนี้ใช่ไหมยาย
อืม
ตกลงเขาโกหกหรือไม่โกหกทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็มีช่องทางทีนี้ลุงกับป้าบอกว่าป้าลุงให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำ YouTube เลยสมัยก่อนมีคนมาถ่ายทำในสนใจในเรื่องคดีความของลุงมากๆก็มียูทูบเบอร์เป็นตั้ง200กว่าช่องตั้งแต่4กจนมาถึงตอนนี้ใช่ไหมในช่วงนั้นเนี่ยลุงถึงได้มาทำเพราะว่ามีน้องสื่อหลักในประเทศเนี่ยเราทราบกันอยู่ทุกคนว่าชื่อน้องท่านไหนบอกว่าลุงก็ถ่ายทำชีวิตไปวันๆสิลุงเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละคนได้ยอดวิวเนี่ย
อืม อืม
วันๆหนึ่งตั้ง200กว่าช่องเนี่ย
อืม
หลักเป็นล้านต่อวันยอดวิว
ใช่
และได้เงินกันไปเท่าไหร่เราไม่ตำหนิกันในช่วงเวลานั้น
อืม อืม
ทุกคนแลกกับที่ทุกคนเหนื่อยแล้วก็มาแล้วก็ถ่ายทำเขา เรื่องดีๆแบบนี้ป้าพูดเป็นไหมยายพูดเป็นไหม ก็ถูกไหมล่ะเขามาตอนที่จะออกไปดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ในช่วงเวลานั้นๆทุกคนมาทำมาหากิน คุณจะมาทะเลาะกับเขาแล้วจะทำมาหากินกับเขาได้ไหมนี่พูดแบบพูดเป็นตรรกะนะ
อืม
ถูกต้องป่ะ ในเมื่อคุณจะมาทำมาหากินกับเขาแล้วคุณมาจะทำมาทะเลาะกับลุงกับป้าได้เหรอทุกคนก็ต้องมาในรูปแบบดีๆปุ้ยก็มองในรูปแบบดีๆแต่จะให้ปุ้ยลงไป
อืม
educate กับเขาไหม ปุ้ยก็เจาะลึกได้ถูกไหมยายจริงไหม ไม่ต้องมาบอกว่ากูโกหกว่ากูเป็นสถาปนิกด้วยนะ
อืม
มาดูที่กูเรียนจบอะไรมา โอ้กูไปขึ้นเอา ยายนี่เข้าใจไหมถ้ายายมีสมองอ่ะยายก็เรียนจบมา ถูกว่ายาย <laughs> คุณเอ็มคุณ พรพัฒน์มอมเมย์สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณ MME สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะปุ้ยพูดถูกไหมทุกคนปุ้ยอยากให้ยายอย่างเวลาที่ยายจะพูดน่ะปุ้ยฟังยายเวลาที่ยายฟังยายยายพูดเรื่องอะไรดีๆปุ้ยก็ตั้งใจฟังยายนะแต่อะไรที่ยายพูดแล้วไม่ถูกปุ้ยแบบเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่ากูไม่ได้เห็นแบบนี้
อืม
อย่างยายพูดถึงเขาอย่างเงี้ยยายพูดถึงเขาเนี่ยดูซิมันทำนู่นทำนี่แล้วยายบอกว่า
อืม
มันก็สร้างภาพแล้วปุ้ยจะถามยายว่าเอาก็สร้างภาพให้บ้านเป็นสลัมปะล่ะ
อืม นั่น
ยายบอกบ้านเขาเป็นสลัมอ่ะ
สร้างภาพ
บ้านแล้วบ้านยายเป็นสลัมปะ บ้านยายเนี่ยถ้าอยู่ในฝรั่งเศสอย่างนั้นถือว่าเกรดแบบไหน ลักษณะคล้ายหรือเหมือนสลัมไหม เดี๋ยวพอพูดแบบนี้ยายมันจะพูดอะไรป่ะคุณรู้จักยายยายบอกว่าใช่ค่ะดิฉันมันเป็นคนแก่บ้านฉันก็ไม่มีตังค์ยายแม่งเล่นระบบนี้ตลอด
นั่น อืม
ก็นั่นไงพูดถึงเข้าใจยายยายก็หัดเข้าใจคนอื่นบ้างเด็กใช่ป่ะถูกไหม
อืม
ทีนี้ อย่างที่เมื่อกี้ลุงอธิบายนะคะลุงก็บอกว่า มันเป็นเพียงช่องทางหนึ่งที่เป็นตัวเลือก
ใช่
ให้ทุกคนเห็นว่าที่ลุงพูดนะเพื่อคำพูดลุงนะลุงบอกว่าให้ทุกคนมองเห็นว่าไอ้คนคนเนี้ย มันจะทำเด็กไหม ลุงใช้คำพูดนี้มันจะทำอะไรในสิ่งแบบนั้นดีไม่ดีทำร้ายเด็กได้ไหม ลุงเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อผมแต่เขาอยากให้เห็นตัวตนเขา ผมก็ทำบุญทำทานมาอย่างนี้ ตลอดบ่อยๆเดี๋ยวปุ้ยถามแทนยายเองยายต้องถามว่าแล้วก่อนหน้านั้นน่ะมึงเป็นคนที่ทำบุญทำทานไหม นี่ถามแทนยายกูรู้เลยว่ามึงจะถามอย่างนี้
อืมอืม เออ
ปุ้ยก็จะตอบยายว่า คนเราก่อนที่จะทำบุญทำทานคุณมีกินมีใช้พอหรือยังถ้าคุณมี 10คุณก็ทำ5
ใช่ถูกต้อง
บาท2 บาทใช่ไหมคะยายเขาอาจ ก็ยายบอกว่าเขาไม่มีบ้านไม่มีฝาน่ะ
อืม
เขาก็ จะมีสตางค์ตักบาตรไหมล่ะเขาอาจจะตักข้าวเหนียวหรืออะไรได้ถูกไหมยายเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาเคยไหมปุ้ยถามยายย้อนกลับไปครั้งเดียวยายพี่นิดวิเคราะห์นะเอาความสามารถเรา
อืม
ปุ้ยว่าเราคงไม่แตกต่างกันในเรื่องความรู้ความสามารถอ่ะยายคิดนะ ยายบอกว่ามึงเคยทำไหมยายฟังอะไรมาจากใครมึงเคยทำบุญก่อนหน้าที่จะมีเรื่องมีราวแล้วมึงมาทำให้คนอื่นเห็นหรือเปล่าปุ้ยถามยายว่า
อืม อืม อืม
ยายจำเรื่องนี้ได้ไหม ถ้ายายจำไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะยาย
อืม
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ตอนสมัยที่ลูกเขาไปบวชสามเณรภาคฤดูร้อน
อืม
ทำไมเขาถึงได้ซื้อรถคันแรก เขาไม่ได้เอาลูกเขาบวชที่ สี่กอนะ ยายรู้ใช่ไหม รถคันแรกเขามาจากไหนทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ปุ้ยไม่ได้การันตีว่าเขาเป็นคนดีที่สุดปุ้ยแค่มาการันตีว่าการันตีหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะปุ้ยรอสุดท้ายปุ้ยบอกว่าณปัจจุบันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ปุ้ยเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำแต่ปุ้ยถามยายว่ายายบอกเขาไม่ได้ทำบุญถ้าคนมันไม่มีจิตใจใฝ่ธรรมะน่ะ
อืม
มันจะให้ลูกมันไปบวชเณรเหรอ
ใช่ถูก
สามเณรภาคฤดูร้อนน่ะยายคิดแค่เนี้ยวิเคราะห์สิคะยายวิจารณญาณนะคะ
อืม
ถูกไหมคะ ถูกต้องไหมทุกท่านคุณลาวันยินเสียงสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่านะยายป้าปุ้ยทะลุจอนะถูก
<chuckles>
จริงนะพี่สโนขอบคุณคุณกาญจนาช้างยาวด้วยนะคะปุ้ยพูดเรื่องจริงถูกไหมก่อนที่เวลาเราจะคิดว่าถามว่า ลุงตอนนี้ลุงรวย10 ล้านปุ้ยถามเองปุ้ยถามเลยว่า ลุงรวย10 ล้านนะตอนนี้
อืม
สมมุติว่าฝากฝั่งที่ไม่ชอบลุงบอกจริงๆอะแม่งรวย10 ล้านแม่งเก็บเงินเอาไว้แม่งซ่อนเอาไว้ ปุ้ยก็ต้องคิดแล้วนะปุ้ยต้องกลับไปคิดปุ้ยเป็นคนใช้วิจารณญาณแบบ
อืมอืม อืมอืม
เฮ้ยเป็นไปได้เปล่าวะลุงแม่งซ่อนไว้ตรงไหนเปล่าวะหรือว่าลุงแม่งซ่อนไว้วะ
เออซ่อนเรื่องอืม
ไม่แน่บัญชีนี้เป็นชีโน้นโน่นนี่นั่น
อืม
เฮ้ยเราก็ต้องคอยสังเกตไว้โน่นนี่นั่นไม่ใช่ปุ้ยบ้าบอคอแตกแม่งดูแล้วไม่คิดน่ะปุ้ยต้องคิดว่าใช่เปล่าวะเพราะจากการที่ดูเราดูแล้วถามว่ามันจะกินอะไรมันจะย้อมผมทีมันจะนี่จะบอกว่าลุงมันสร้างภาพอีกมันจะไปย้อมผมมันไม่ยอมจะไปย้อมปุ้ยบอกว่าลุงเอ้ย
อืม
เอ็งไปย้อมเถอะมันไม่กี่บาทไปซื้อเซเว่นมา
เออย้อมเองก็ได้
ย้อมซองนึงอ่ะผมบางแค่นั้นอ่ะเอามา50 บาท L'Oreal ก็ได้200 กว่าบาทเอามาให้ป้าทำให้ผมมันก็มีกระจิ๊ดนึงใช่ไหม คือเราใช้วิจารณญาณแล้วคุณเห็นเขากินอ่ะมันรวย10 ล้านปุ้ยถามว่ายายบอกว่ามันซ่อนเงินเอาไว้ถามว่าจะได้ใช้ตอนไหนอะยายตอนนี้ยายเห็นเขากินอะไร มันไปกินไข่ปลาคาเวียร์ หรือมันไปกินไหน มันไปซื้อไวน์ขวดละ 4-5 แสน 40,000 30,000
อืม
ไม่ใช่5 เหรียญแบบยาย ยายกิน5 เหรียญยายเอางี้ ปุ้ยกิน2 เหรียญก็ได้ยาย ปุ้ยซื้อไวน์แบบเป็นถุงมีก๊อกอ่ะดีไหมยาย จะได้เข้าข้างยายไปด้วยไงว่าปุ้ยก็ไม่ได้เวอร์ดีป่ะแล้วยายเห็นเขากินไหมยายเห็นมันกินไหมมันกินปลาย่างตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
กินผักต้มทุกวันแต่แจ่วหัวโปกมันอยู่ตรงเนี้ยกับมันตำส้มตำกินทุกวัน
อืมเออ
มันแพงไหมยาย เฮ้ยยาย คนฉลาดมันต้องพินิจพิเคราะห์นะยายหรือยายจะบอกว่า เธอก็ไม่รู้จริง
อืม
เอาเงินซ่อนเอาไว้
ใช่ สร้างภาพใช่ไหม
ยาย
<chuckles>
ซ่อนตรงไหนอ่ะ เพราะว่าถ้าเอาไปฝากแบงก์นี่มันก็เช็คได้ถูกไหมยาย
อืม
เอาไปขุดซ่อนไว้ตรงไหน ยายเห็นบ้านเขาปะล่ะบ้านเขามหาอุดนะเว้ยเข้าออกทางเดียวนะยาย ยายคิดว่ามันจะไปซ่อนตรงไหน ก็ยายชอบว่าเขา ว่าเขาขี้โกงขี้เกียจพอเขาทำนู่นทำนี่ยายก็บ่นตลอดยายเอาไงวะตกลงเอาไงยายเอาดีๆ ใช่ไหมยาย <laughs> วันนี้หยอกยาย
<chuckles>
ถามยายไม่ได้โมโหนะเว้ยนี่มาถามเฉยๆ เวลามันมีน้อย เดี๋ยวจะออกไปปาร์ตี้ไวน์เหมือนยายอ่ะดีป่ะ
อืม
เห็นเขาปาร์ตี้กันบนเรืออยากจะไปปาร์ตี้นิดนึง ยาย <laughs> ได้ดูบ้างป่ะ ดูให้ทั่วถึงด้วยนะยายปุ้ยถามยายเฉยๆไม่ได้โกรธยายด้วยแล้วปุ้ยก็จะไม่ใช้คำหยาบกับยายเพราะว่าปุ้ยรู้สึกว่าจะเสียดายคำพูดเพราะว่าปุ้ยใช้แบบยายไม่เป็นปุ้ยจะ
อืม
เพราะว่าผู้ปกครองปุ้ยสอนมาดีนะคะยายนิดนึงแล้วก็การยายก็หาเงินแบบนั้นต่อไปแต่เวลายายพูดอะไรอ่ะ ถ้ามีคนเข้ามาดูในช่องยายอ่ะยายให้มอบสิ่งดีๆให้เขาหน่อยยายเพิ่มความเกลียดชังตลอดเวลาและอย่างเมื่อกี้ที่ลุงเล่ายังพูดไม่จบลุงเขาอยากให้เป็นส่วนหนึ่ง ให้มองเห็นในสิ่งที่เขาเป็นแล้วลุงเขาก็พูดตลอดเวลาลุงรู้อยู่ไม่ต้องลุงหรอกพวกเราก็ทราบอยู่แล้วว่า ในสื่อ ในมีโซเชียลมีเดียทั้งหลายหรือว่าในสื่อหลักอะไรก็ตาม มันมีอะไร มันมีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เอาทิ้งต่างแล้วกันไม่อยากพูดตรงนั้นเอาเป็น
อืม
storyboard มันโยงใยตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตักใช่ไหม
อืม
ยายเข้าใจนะ storyboard เราพูดภาษาใกล้เคียงกันได้ storyboard 1 2 3 4โยงกันไป เหมือนกับเวลายายชอบพูดถึงรากเหง้าสักหลาดโยงนั่นโยงนี่อะนะราก
อืมอืมอืม
เหง้าอะนะยาย
เออ
แล้วก็ วิธีสิ่งสำคัญที่ปุ้ยรู้สึกว่ายาย และ นอกลูกไส้ยายคล้ายกันตรงไหนรู้ไหมยาย ยายก็เก็บความเจ็บปวด ยาย อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ยายกับลูกนอกไส้เป็นคนที่ชอบในตามันบ่งบอกถึงความเจ็บปวด การหัวเราะแค่นๆปิดปากแล้วหัวเราะของยาย ยายหัวเราะจริงไหมอ่ะ
อืม
ยายหัวเราะจริงไหมอ่ะ คือสิ่งที่ยายทำมันก็ไม่ได้สวยนะปุ้ยก็ไม่สวยยายปุ้ยก็ไม่สวยยายไม่ต้องกังวลปุ้ยเนี่ยยายมาเปรียบเทียบกับปุ้ย
อืม
แต่ยายพูดคำศัพท์แบบ
<chuckles>
เด็กโบราณสมัยก่อนที่แม่งด่ากันน่ะที่แม่งแบบเป็นเด็กขอโทษนะคะยายเป็นเด็กที่เขาอยู่ชุมชนแออัดแล้วมายืนด่ากันน่ะคำศัพท์ยายอ่ะ พูดจริง แล้วปุ้ยก็ไม่ได้โทษคุณชมคนที่เขาอยู่ในชุมชนแออัดนะเขาน่ารักแล้วเขาพูดเพราะมีเยอะแยะแต่ยายอ่ะเหมือนพวกแก๊งที่แบบว่า <chuckles>
อืม
ดมอะไรสักอย่างอ่ะยายประมาณนั้นดมอะไรสักอย่างอะนะยายนะคุณยายป้อมบอก <chuckles> คุณพี่พร้อมพันธ์สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณพร้อมพันธ์สวัสดีครับคุณคูเปอร์สวัสดีครับคุณน้ำน้ำสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณคูเปอร์ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะคุณ อะไรนะ คุณยาย พี่สโนบอกว่าชั่วโมงนี้ยายล้วนๆยายไหนก็ไม่รู้
<chuckles> ยาย
ยายล้วนๆค่ะ
อืม
แล้วยายน่ะไม่ต้องเพราะว่าเอาพูดไปเลยเพื่อนๆเพราะว่ายายเขาไม่ได้กลัวคดีคเดออะไรหรอก ยายไม่ได้กลัวอะไรเลย ยายเขาเข้าใจว่าเหมือนที่ข่าวทุกคนดูข่าวว่าที่บอกว่ามีใครเขียนจดหมายอ่ะเขาบอกว่าคนที่เขียนจดหมายก็คือยาน
อืม
ยายยาน
อืม
ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้วทำไมปุ้ยถามยายนิดนึงปุ้ยคิดว่ายายเป็นคนที่ไม่ยายเขียนนิยาย erotic ใช่ไหมยาย erotic เนี่ย เรื่องความรักที่ erotic วับวับแบมแบมเนี่ยนะคะ erotic ทางความรู้สึกเนี่ยนะยายปุ้ยถามจริงยายเป็นคนที่มี feel แบบ ยายมีจิตวิญญาณไหมที่ยายจะรู้สึกรู้สากับความผิดชอบชั่วดีอ่ะ นิดนึง แล้วยายได้คุยกับ รูปหล่อมั่งไหมยายได้คุยมั่งไหมยาย ได้ติดต่อได้พูดคุยไหมส่งความเห็นอกเห็นใจไปให้เขาบ้างไหมยายยังมั่นใจไหมปุ้ยก็ไม่ทราบเพราะแกก็ต้องต่อสู้คดีแต่ปุ้ยก็ไม่ทราบยายยังมั่นใจไหม พอดียายเขาหยุดตรงนั้นเพราะว่ารูปหล่อเขาอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งยายเลยต้องย้ายกลับมาทางนี้ยายก็ไปสองที่ระหว่างมาหาควยเถิกแล้วก็ไปที่นาตอนนี้ก็คงจะไปที่
อืม
น้าไหล คือน้าไหลพูดอะไรแล้วก็ไปด่า พี่แอดมินของช่องน้าไหลใช่ไหมนั่นน่ะเขาอ่ะคุณรักสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถูกใจคุณยายป้อม <chuckles> คุณยายป้อม
<chuckles>
ไม่เกี่ยวนะคะไม่ใช่คุณยายป้อมนะคะอีกคุณยายหนึ่งค่ะคุณมิยาวดี
<chuckles>
FCTP สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ <chuckles> ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะจริงๆก็มาด่าชั่วโมงนึงก็พอไม่ได้ด่ายายปุ้ยมาพูดนะคะแล้วก็สิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นปุ้ยว่าสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่ดีๆทำบุญในวันสองวันไม่มีใครไปจับมือมัดเราชกเราอยากทำค่ะเพื่อนๆ
ใช่
คุณก็ดูสิ ใครเขาทำบุญเป็นบ้านเป็นหลังเยอะแยะมากมายเขาก็ทำตามอัตภาพ
อืม อืม
บางคน100บางคน50 บาท บางคน200บางคน 2,000 3,000 500ถูกไหมคะหลายๆคนเข้าเขาก็ร่วมทำบุญพระธาตุก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
<coughs> อืม ถูก อืม
ที่เขาถามว่าทำไมลุงถึง ได้มา ได้มาที่มาห่มพระธาตุที่เขาสัมภาษณ์ BBC สัมภาษณ์ลุงก็บอกว่าด้วยความที่ตั้งแต่ลุงอะมาพระธาตุพนมเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีคดีใหม่ๆแรกๆเพราะฉะนั้นลุงก็หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่า
อืม <coughs> อืม
เราก็มาไหว้พระธาตุพนมเนาะมาไหว้มาขอ
อืม
บุญบารมีท่านให้ปกปักรักษาคุ้มครองเราอะไรที่มันโถมเข้าหาเรามันไม่ถูกไม่ต้อง มันไม่ใช่ก็ขอให้มันปัดเป่าจากชีวิตเราไปมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ลุงได้มาที่นี่แล้วบังเอิญหนึ่งในยูทูบเบอร์ก็คือน้องชิดแอดชิด
อืม
ก็เคยบวชที่นี่น่าจะหลายพรรษาอยู่
อืม
ถูกไหมคะก็เลยมันเป็นความต่อเนื่องถูกไหมเพื่อนๆเพราะฉะนั้น แล้วผู้ถามว่า อย่างที่บอกยายแล้ว YouTube หรืออะไรในนั้นน่ะ เขาก็ นอกเหนือจากเสือที่เรียนสูงกว่ายาย คนอื่นๆเขาก็เรียนการศึกษาน้อยกว่ายายแต่เขาดูน่ารักกว่ายายเยอะเลยยายก็แยกแยะให้ถูกเล่นก็ให้มันถูกเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมแล้วเวลายายทำอะไรยายทำอย่างนี้ยายเป็นคนที่ทำเรื่องก่อนยายจะทำตัวอย่างแบบนี้ก่อนพอคนอื่นๆเอาไปทำปุ๊บ
อืม
ยายจะมาทำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วยายจะบอกว่าก็พวกนั้นก็พวกมึงทำกูก็เลยทำยายทำก่อนเป็นต้นแบบเขาก่อนนะคะยายเรื่องจริง
อืม
พูดถูกไหมคุณ
พี่เป็นสีเพชรน้อยสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่เป็นสีบอกเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะ ยายเขามาพูดถึงที่ลุงเขาให้สัมภาษณ์อะค่ะ คุณโซนิกสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ปุ้ยสงสารยายเถอะยายเป็นผู้ป่วยจิต ป่วยติดโซฟาด้วยใช่ไหมคะถูกค่ะคุณย่าหัวฟูบอกว่ายายจบตรีแปลว่า
อืม
ยายมีการศึกษา แค่ยายขาดการอบรมถูกค่ะยายมีการศึกษาแต่ยายขาดการอบรมหรือยายเป็นคนที่ได้มีการอบรมแต่ยายไม่รู้จักจำผู้ปกครองได้สอนสั่งครูบาอาจารย์ได้สอนสั่งแต่ยายไม่จดและจำนะคะยายสมองฝ่อหรือเปล่ายายสมองเสื่อมเหรอคะ โอ้ยายทาน
อืม
ไวน์เบาๆดิ
อืม
เวลาถ้าจะทานมันก็ต้องแบบว่า ถ้าทางยายน่ะแล้วที่ยายก็กวาดก้นแก้วที่เอาขนมปังไปกวาดของยาย
<coughs> อืมอืม
ยายคะคนที่เขามีสมบัติผู้ดีหรือจะเป็นพื้นฐานของคนที่ประเทศเขาเองอ่ะเขาก็มีนะคะยายไปเจอต้นแบบที่เขาไม่ค่อยมีสมบัติผู้ดีหรือเปล่าคะยายนิดนึงนะคะ เพราะว่าปุ้ยก็มี ใครสักคนอยู่ที่ฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะยายจริงพูดจริงนะคะคุณยาย คุณบุญร่วมสอนคำหารสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้ว่ายายเลยแล้วอย่างที่บอกยายจะทำอะไรน่ะอย่างน้อยๆถ้ายายเป็น YouTube ยายก็จะได้เป็นตัวอย่างดีๆแล้วคำไอ้ข้อกฎหมายหรืออะไรในสิ่งที่ยายคิดน่ะยายน่าจะขึ้นหัวข้อว่าที่ยายคิดนะคะ
อืม
ที่อีฉันคิดนะคะไม่ใช่ว่ามันถูกต้องเสมอที่ยายพูดน่ะมันไม่ถูกซะเป็นส่วนใหญ่นะยายถูกไหมคะยาย ยายเก่งเรื่องอะไร ยายจบด้านไหนมา ยายเอาเรื่องนั้นมาพูดดิ
อืม
ถ้านั้นไม่มีใครเถียงยายหรอก จริงป่ะ เรียนจบที่เดียวกับหลานกูด้วย มัธยมอ่ะ
<chuckles>
สามเสนน่ะยาย หลานกูเรียนสามเสนเพียบเลยนะ หลายคน ใช่ไหมเฮีย ทั้งหลานเฮียทั้งหลานฉันน่ะ
เออใช่ <chuckles>
คุณครูอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเพื่อนกูด้วยสามเสน
<chuckles>
ยายคงไม่ได้ไกลเกินเพื่อนกูหรอกเฮ้ยเผลอๆรุ่นเดียวกับพี่นุ้ย
อืม หรืออาจจะรุ่นเดียวกัน
ไม่พูดว่ารุ่นเดียวกับพี่นุ้ย
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันแน่
เออ เพื่อนกัน <laughs>
คุณพยาวสตอรี่สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
คุณพยาวสตอรี่สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดิฉันน่ะไม่ได้เวอร์วังว่าดิฉันรู้จักคนนั้นคนนี้ ดิฉันรู้จักจริง
อืม
ดิฉันก็เลยคิดว่าตายแล้ว พี่ที่ฉันรู้จักเนี่ย รุ่นเดียวกับยายนี่หว่า แล้วพี่อีกคนก็ ไม่ห่างกันน่ะ สองรุ่นแม่ง
อืม
แล้วก็ที่มหาลัยที่อยู่ทางเหนือเนี่ย
<coughs>
ฉันก็มีเพื่อนเรียนอยู่นะคุณยาย นิดหนึ่ง ดึกถึงมาอีกรอบไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ทราบค่ะ
อืม
รีบลงก่อนดีกว่า วิชั่วโมง 20 เลย คุณศศิพัชรัตน์เม่นศิลป์สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้สรุปนะคะ ปุ้ยไม่ได้มาว่ายาย แต่ปุ้ยมาแย้งยายบอกว่า
อืม
ยายเขาพูดบอกว่า มึงจะตื่นเต้นดีใจ ไอ้ที่เขานักข่าวที่มาสัมภาษณ์น่ะ ไม่รู้ว่าสำนักไหน สำนักไหนก็ไม่เป็นไรค่ะยาย จะดังหรือไม่ ดิฉันเห็นแต่ว่า BBC อะค่ะ ไม่ว่าจะจากไหนก็ตาม จะมาจากไหนก็ตาม เข้ามาสัมภาษณ์สิ่งสำคัญนะยาย ความเป็นคนของมนุษย์เรา และเราเป็นผู้หญิงนะคะยาย ยิ่งเป็นสว เราต้องให้เกียรติคนอื่นนะคะยาย เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นลุงก็ตอบตามปกติ ลุงจะมาเท่ขนาดไหนวันนี้แต่งตัวหล่อทำเป็นเท่มาเท่
อืม
ลุงเท่มาตลอดค่ะ ในฤดูกาลที่ลุงต้องเท่นะคะ แล้วลุงก็จะไม่เท่เวลาทำงานนะคะ เพราะว่าลุงตั้งใจทำงาน อย่าแยกให้ออกนะคะ ยายดูให้ละเอียดถี่ถ้วนสินะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วยายอย่าลืมดูโฆษณาให้ลุงกับป้าด้วยนะคะ โอเคไหมคะยาย ตามนั้นนะคะ แล้ว
คุณสมพรชัยคมพิลาสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณสมพรชัยหัวเราะมาเลย
<laughs>
<chuckles>
คุณไม่ได้ด่าแกนะ คุณสมพรชัยพูดจริง คุณนพพรกองมาเริงสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่จะบอกนะคะยาย ยายบอกว่าเขาจะไปตั้งสกู๊ป ปุ้ยบอกแล้วว่าจะสกู๊ปอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะยาย เราทำอะไรไปแล้ว เราก็เหมือนที่ยายพูดไง ปุ้ยขอย้อนกลับไปให้หมดเลย ลุงจะทำอะไร เขาทำไปแล้ว เหมือนที่ยายบอกว่า ดิฉันทำอะไรลงไป ดิฉันตั้งใจไม่ต้องมาขอโทษ ก็นั่นแหละค่ะ เหมือนกันนะคะยาย เหมือนกัน ปุ้ยก็พูดอะไรวันนี้ไปแล้วก็ตั้งใจพูดเลยนะคะยาย ตั้งใจให้ยายได้ฟัง ปุ้ยไม่ด่ายายหยาบ ปุ้ยตั้งใจให้ยายฟัง แล้วจะบอกว่า สงสัยยายอายุมากแล้วจะไปจิกไปกัด สงสัยจะใช้สกู๊ปสัตว์โลกเดรัจฉานหรืออะไรไม่รู้ดิฉัน
อืม
ไม่ทราบสัตว์โลกอะไรที่ยายพูดอะนะ
<chuckles> อืม
ปุ้ยแนะนำว่า ปุ้ยเข้าใจว่ายายน่าจะต้องเรียนฟิสิกส์เคมีและต้องเข้าใจเรื่องสัตว์โลกเดรัจฉานมากกว่าลุงนะคะ งั้นแนะนำว่าถ้ามีนักข่าวจะไปสำนักไหนนะคะ จะไปติดต่อยาย เชิญได้เลยนะคะ ตามช่องยายค่ะ ติดต่อตรงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการดูถูกเหยียดหยามคนอื่น โดยที่ยังไม่ได้รู้จักเขาดี ไม่ต้องขุดโคตรเหง้าสักการะยายร้องห่มร้องไห้ คุณทำไมมาว่าฉันนู่นนี่นั่นยายทำก่อนหรือเปล่า
อืม
บางครั้งบางที เวลาที่เราจะรู้สึกอะไรกับใครถามปุ้ยเนี่ยถ้าปุ้ยไม่เคยทำปุ้ยนึกไม่ได้
อืม
ปุ้ยนึกไม่ได้ว่าอ้าวมีการคิดแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม
เพราะปุ้ยไม่เคยคิดไงเพราะถ้ายายแบบยายไปทำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วยายบอกว่าทำไมถึงทำกันอย่างนี้เพราะยายทำก่อน
อืม
เพราะยายทำก่อนนะคะ
พี่เป็นสีบอก
เพราะยายทำก่อน
ไม่ต้องด่ายาย เดี๋ยวยายตายเอง
ใช่ปุ้ยก็สงสารยายไงปุ้ยแค่จะบอกยายอย่างนั้นแหละยายก็หาเก็บกินไปทุกๆคนยายก็คงยายไม่ใช่ว่าปุ้ยเช็คยอดยายไม่ได้นั่นน่ะว่าจะได้ตังค์ประมาณเท่าไหร่เต็มที่ค่ะยายเอาเถอะ
อืม
ยายเผื่อลูกเผื่อหลานเด็กลูกเด็กเล็กแดงหรือลูกหลานของคนที่เขาไปดูยายแล้วคนที่ไปดูยายแล้วก็รับฟังมาปุ้ยอะเข้าใจปุ้ยเข้าใจเลยว่าหลายคนที่อาจจะเคยอยู่ฝั่งนี้แล้วไปดูยายสมมุติเพราะมีคนอื่นๆที่ติดตามยายมาจากเพจปุ้ยไม่ได้ว่าใครหรอกค่ะแต่ปุ้ยอยากจะบอกว่ายายเอาความที่ เอายายพยายาม discredit เขาโดยการที่เอาความรู้สึกส่วนตัว
อืม
ของตัวเองลงไปมากๆถ้ายายมาสังเกตปุ้ยยายจะบอกว่าใช่สิช่องเธอมันเอออวยยายมาฟังปุ้ยดีๆว่าปุ้ยเอออวยไหมป้ยจะเล่าเรื่องในนาแล้วเสิร์ฟ
อืมุ อ่า
แทรกเข้าไปในความที่ปุ้ยมองเห็นในสิ่งที่ปุ้ยเพิ่มเติมได้
อืม
ปุ้ยไม่ได้เอออวยแต่ปุ้ยพูดในสิ่งที่ปุ้ยเห็น ต้องใช้วิจารณญาณนะคะยายเพราะปุ้ยจะบอกว่าปุ้ยตั้งหัวข้อวันนี้ยายไม่มีเลยหามีไม่เลยวิจารณญาณนะคะทั้งหมดทั้งมวลปุ้ยก็จะพูดตรงนี้ ในช่วงเวลานี้ ตกกลางคืนปุ้ยจะพูดเรื่องดีๆพวกยายอย่ามาหลอกมาหลอนปุ้ยนะ
อืม
ปุ้ยก็พูดให้ยายฟังนะคะ ยายรู้ตัวว่าปุ้ยหมายถึงยายนั่นแหละนะคะยาย แล้วก็ถามว่าปุ้ยดูหมิ่นยายไหมไม่ได้ดูหมิ่นนะคะไม่ได้ละเมิดหมิ่นยายเลย ปุ้ยถามยาย เพราะปุ้ยงง ในคำที่ยายบอกว่ายายเป็นนักเขียน ยายเป็นคนที่จบการศึกษามาแบบนี้นะคะยาย คนเราอ่ะปุ้ยบอกแล้วปุ้ยด่าไม่เจ็บหรอกค่ะ
อืม
ปุ้ยด่าไม่ยาก แต่คิดเอาเองว่าเจ็บหรือเปล่าแต่คนบางคนถ้าด้านมากอาจจะไม่รู้สึกนะคะไปดีกว่า
อืม
<laughs> คุณน้ำชาสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคุณสุวัจนาปิตเสนสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้รู้สึกอิ่มบุญที่ได้ร่วมบุญกับลุงป้าสุดยอดเลยค่ะ
คุณมาเทียขอบคุณมากครับ <chuckles> สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวรอบดึกเราจะพูดเรื่องบุญนะคะ ปุ้ยพูดเรื่องยายปุ้ยก็เครียดเหงื่อแตกเปิดแกเหงื่อแตกเนี่ยปุ้ยคือพูดไม่หยุดคุณอรอนงค์แซ่ลีสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณกิตเซียวสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆนะคะปุ้ยก็พูดได้ประมาณนี้แหละค่ะไม่มีอะไรแค่จะบอกว่าวันนี้เป็นวันดีๆจะสำนักไหนใครมาสัมภาษณ์ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะใครทำอะไรลงไปแล้วอย่าไปเสียใจ แล้วเริ่มวันใหม่ถ้ารู้สึกไม่โอเคปุ้ยก็จะบอกยายว่าในสิ่งที่ยายทำมาตลอดถ้ายายรู้สึกในใจมาตลอดเวลาว่า ยายอาจจะเศร้าในใจว่า จริงๆไม่ได้คิดอะไรกับใครเลยนะคะแต่ยายต้องทำเพราะว่ายายต้องตังหาเงินยาย นรกมันอยู่ในใจอ่ะยายเลือกทำได้ ให้ไปคิดเอาเองนะคะไม่ได้ว่ายายไม่ได้สอนยายไปสอนยายไม่ได้นะคะ เท่านี้ละค่ะเหงื่อแตกแล้วค่ะเพื่อนๆ
อืม <chuckles>
<laughs> สวัสดีค่ะพี่มนตรีขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีสองหนุ่มสาวดีใจที่ได้เจอนะเวลาที่เพชรบูรณ์อากาศเย็นๆอ๋อกทมร้อนค่ะร้อนร้อนมากเลยมีเย็นช่วงกลางคืนนี่ปุ้ยเปิดแอร์แต่ทำไมปุ้ยเหงื่อออกวะเนี่ย ปุ้ยโดนของอะไรหรือเปล่าคุณกันนิธิบุญยรัตน์สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะปุ้ยขอบคุณทุกท่านนะคะเผื่อลุงกับป้าหรือใครคนอื่นจะไลฟ์ปุ้ยจะไม่อยากกินเวลาเขานะคะปุ้ยขออนุญาตถ้าดึกๆปุ้ยจะพูดเรื่องดีๆแล้วกันนะคะเพื่อนๆจริงๆก็ติดตามคดีน้องแตงโมด้วยอุ้ยมากมายก่ายกองนะคะปุ้ยขออนุญาต
อืม
ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีสุขมีความสุขมากๆร่วมวันนี้ร่วมอนุโมทนาบุญเราไม่มีสตางค์เราร่วมอนุโมทนาบุญนะคะทุกท่าน ปุ้ยได้ทำตามอัตภาพค่ะจริงๆทำตามอัตภาพแล้วขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมสนทนากันรู้สึกเหมือนกันบางท่านอาจจะไม่รู้สึกเหมือนปุ้ยแต่ว่าปุ้ยอยากจะบอกว่า ปุ้ยไม่ได้ตำหนิยายปุ้ยมาถามยาย มาแจ้งและมาแก้ต่าง
อืม
ในสิ่งที่ปุ้ยเห็น ที่เห็นไม่เหมือนยายโอเคนะคะ
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันรอบดึกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับ ไปละ อ่ะยายเงี้ยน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 
ร้อน
ยายชอบไม่ใช่เหรอ
ปุ้ยไม่ใช่สายแว้นค่ะปุ้ยสายแวะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่มณิดาPMด้วยค่ะ